โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังยางหนองขวัญ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 สังกัดสำนักงานชลประทานที่ 4 กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นโครงการรับน้ำนอง ซึ่งรับน้ำจากแม่น้ำปิงฝั่งซ้าย ไหลจากทางทิศตะวันตก ไปยังทางทิศตะวันออก มีพื้นที่ชลประทานจำนวน 601,585 ไร่ ซึ่งครอบคลุม 3 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2563 เครือข่ายเกษตรกรผู้ใช้น้ำหนองขวัญ 3 จังหวัด ได้มีการเรียกร้องและผลักดันให้ก่อสร้างฝายชั่วคราวหนองขวัญกั้นแม่น้ำปิง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและช่วยเหลือการเกษตรในพื้นที่ 3 จังหวัด และเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ได้มีการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะโดยวิธีการประชาพิจารณ์ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ขับเคลื่อนการดำเนินการโครงการก่อสร้างฝายชั่วคราว เพื่อผลักดันแม่น้ำปิงเข้าสู่หนองขวัญ ซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง องค์กรอิสระ และตัวแทนกลุ่มผู้ใช้น้ำ ร่วมเป็นคณะทำงาน ความก้าวหน้าของฝายชั่วคราวหนองขวัญกั้นแม่น้ำปิง 1. แบบก่อสร้างฝายชั่วคราวหนองขวัญกั้นแม่น้ำปิง ได้อนุมัติแบบแล้ว โดยสำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม กรมชลประทาน 2. แบบก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า แพสูบน้ำ หมู่ที่ 3 ได้อนุมัติแบบแล้ว โดยส่วนวิศวกรรมสำนักงานชลประทานที่ 4 จังหวัดกำแพงเพชร 3. แบบก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า แพสูบน้ำ หมู่ที่ 4 ได้อนุมัติแบบแล้ว โดยส่วนวิศวกรรมสำนักงานชลประทานที่ 4 จังหวัดกำแพงเพชร 4. ด้านงบประมาณ กรมชลประทานได้ดำเนินการจัดเข้าแผนงานปีพุทธศักราช 2567 เรียบร้อยแล้ว จำนวนเงินงบประมาณ 305 ล้านบาท หากโครงการดังกล่าวสามารถก่อสร้างได้แล้วเสร็จ จะช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้จำนวน 106,000 ไร่